มาแล้วจ้า ไม้สวยๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แบ่ง 20 ชุดนะคะ วันนี้20 ชุดก็เดี๋ยวมาชมราคากันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ เจอกันวันนี้วันเสาร์นะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งไม้ชุดนะคะ ชุด 4 ต้น วันนี้พรรณภาทำให้แบบ พิเศษก็จะมีราคา 300 มีราคา 150 มีราคา 100 นะคะ 4 ต้น 100 บาทมี 4 ต้น 150 มี แล้วก็ 4 ต้น 300 บาทมีนะคะ ตามราคาเลย เดี๋ยววันนี้จะแบ่ง เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ยังไม่เคย F นะคะทำยังไงแอดไลน์นะคะ มาได้ที่เบอร์ 0898822745 นะคะ หรือว่าจะโทรมาเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ เดินทางนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา 70 นะคะ ปลายทางนะคะแปะ 90 บาทค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้ เราแบ่งนะคะ เกสรภูมิลินเห็นไหม กระถาง 4 นิ้วนะคะ เกสรภูมิลินต้นนี้นะคะพรรณภาแบ่งอยู่ที่ 250 นะ250 บาทนะคะ วันนี้แต่พรรณภาจัดชุดให้ 4 ต้น 4 ต้นนี้นะคะอ่ะมาดูว่า 4 ต้นมีอะไรบ้าง จะมี สีเลิกงามนะคะ 1 ต้น สีเลิกงามกระถาง4นะป้ายสวยๆแบบนี้เลยอ่ะ1ต้น แล้วก็จะเป็น มณีล้อมเพชรค่ะมณีล้อมเพชรนะอ่ะนี่สวยสวยมากนะคะอ่ะให้ชมนี่ สวยนะ อันนี้ดึงขึ้นมาให้เห็นทีละต้นเลยนะคะอ่ะแล้วก็จะเป็นสีกาญจนา สีกาญจนานะคะ ป้ายสวยด้วยอ่ะสี่ต้นนะคะ ชุดที่1นะสี่ต้นนี้นะคะพรรณภาให้ราคาที่ 300 บาทนะคะ ชุดนี้นะ ชุดที่1นะคะ ชุดนี้นะคะนี่300 บาทค่ะอ่ะ ชุด 300เนี่ยพรรณภาจะมีแบ่ง 2 ชุดนะคะ มาชุดที่2นะคะ ชุด 300 ชุดที่2นะ จะเป็นชุดนี้นะคะ อ่ะเกสรภูมิรินสวยมากให้ชมมี 5 ใบค่ะ5ใบสวยทุกใบนี่ เห็นชัดเจนนะคะ นี่ชัดเจนเนาะอ่ะ นี่5ใบค่ะอ่ะ เกสรภูมิริน1ต้น แล้วก็จะเป็นเพชรพระนครค่ะ เพชรพระนครนี่1ต้น ดารานพรัตน์1ต้น แล้วก็สีกาญจนา1ต้นค่ะ รวม4ต้นชุดที่2นะคะ300 บาทนะะ ชุดที่2นะคะ300 บาทค่ะ นี่ชุด300ก็คือมีอยู่2ชุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดละ150กันค่ะ มาชมชุดที่3นะคะ ชุดที่3เป็นอะไรจะเป็นพรรณภาแบ่งนะคะ ชุดที่3 4ต้น150 บาท แบ่งอะไรนะ ทองสยามนะคะ ทองสยามหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะอ่ะทองสยามค่ะ ต้นเดียวนะคะก็คุ้มแล้วนะ150 บาท ตามด้วยเดทที่นี่นะคะ เดทหน้าสวยๆแบบนี้อ่ะเดทหนึ่งต้นค่ะนี่ แล้วก็จะเป็นราศีมีนนะคะอ่ะ ราศีมีนหนึ่งต้นค่ะ นี่นะคะ ราศีมีน แล้วก็เป็น รัศมีเงินค่ะรัศมีเงินนี่ สวยแบบนี้นะคะอ่ะสี่ต้นนะคะ ชุดที่3นะ150 บาทนะคะ ชุดนี้นะ อะไรนะทองสยามก็คุ้มแล้วค่ะ มาจะเป็นชุดที่4นะคะ4มีอะไรบ้างอ่ะ4จะมีเพชรพระนคร1ต้นนะคะ ลูกไม้ต้นนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวพรรณภาจะอัพฟอร์มให้ดู อัพไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเลี้ยงแล้วให้ชมนะ ถ้าใครเอาไปก็เลี้ยงพร้อมพรรณภาเลย ทุลคาค่ะ ทุรคาสวยแบบนี้เลยอ่ะนี่ ทุรคาค่ะอ่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสีเลิกงาม สีเลิกงามก็สวยนะคะอ่ะชุดที่4นะชุดนี้นะคะ150 บาทค่ะ ชุดที่5นะคะ5เป็นเนตรนารี เนตรนารีนะคะ ป้ายสวยแบบนี้เลยเนตรนารีอ่ะสวยอยู่นะ น้องป้ายเหลืองนะคะ เขียวป้ายเหลือง แล้วก็สีกาญจนาก็ช่ำๆค่ะ สีกาญจนา มณีล้อมเพชรนะคะ สวยมากนี่มณีล้อมนะคะ แล้วก็จะเป็น ต้นนี้จะเป็นปราสาททอง ปราสาททองแล้วจะมีอะไรอีกต้นหนึ่งไม่แน่ใจนะคะ พรรณภาไม่ได้ดึงออกเนาะก็ให้ไปปลูกลองเลี้ยงดูไม่แน่ใจว่าต้นเขียวๆนี่คืออะไร แต่ปราสาททองนี่สวยแล้วนะคะ อ่ะชุดที่5นะคะ ชุดนี้นะ4ต้น150 บาทค่ะ ชุดที่6นะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่6นะ ชุดที่6จะเป็นสีกาล1ต้นนะคะ แล้วก็ทุรคา ทุรคาก็สวยค่ะนี่ทุรคา1ต้น พรพระศิวะนะคะ แล้วก็ราศีมีนนะคะนี่ราศีมีนนะ อันนี้ค่ะ รู้สึกจะมี2ต้นด้วยค่ะ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งน่าจะเป็นแผงค่ะ น้องยังไม่เปิดมาเลยค่ะ ต้นนี้เปิดกาบมาแล้วนะคะอ่ะราศีมีนบอนกาบค่ะ อยู่ตับราศีนะคะ ราศี ชุดที่6นะคะ ชุดนี้นะ6 150 บาทค่ะ อ่ะต่อมานะคะ ชุดที่7ค่ะอ่ะชุดที่7เป็นอะไร เป็นทองสยาม ว้าว ทองสยามหน้านี้เลยนะ นี่ ทองสยาม อันนี้หัว pot เลยนะคะ หัว pot เลยนะ ก็จะได้ด่างสวยๆแบบเนี้ย เดี๋ยวพรรณภาเก็บท้ายๆ pot เอานะคะ อันนี้เป็นณเมืองนนท์ค่ะณก็สวย แล้วก็เป็นลูกไม้ชมพูนะคะ ลูกไม้ชมพูหนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ ชุดนี้ก็ 150 บาทนะคะ ชุดที่ 7 นะ 4 ต้นนะคะ 150 บาท ยังไงก็คุ้มนะคะ คุ้มมากๆเลยละค่ะ มาเป็นชุดที่ 8 นะคะ 8 มีอะไรนะคะ เพชรพระนครหนึ่งต้น อ้าว นี่สวยนะ เพชรพระนะคะหนึ่งต้นเพชรพระก็สวย แล้วก็ทุรคานะคะ ทุรคาต้นโตมากๆเลย เอาไปอัพกระถางได้เลยนะคะ นี่ เปิดด่างมาอยู่นะ ทุรคาค่ะ แล้วก็จะเป็นณเมืองนนท์เหมือนกันค่ะนี่ณเมืองนนท์อ่ะแล้วก็เป็นเมืองใหม่นะคะ ต้นสุดท้ายจะเป็นเมืองใหม่ ใบกลมสวยอมตะบอนเก่าแต่สวยนะคะ ใบกลมนะอ่ะชุดนี้เป็นชุดที่ 8 นะคะ 150 บาทค่ะ ชุดที่ 9 นะคะ 9 จะเป็นตับราศีนะมีราศีตุลราศีสิงห์แล้วก็ราศีมีนนะคะ มีน อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ เหลืองเนาะไม่ใช่ราศีกุมนะคะ ชุดนี้ 150 บาทนะคะ ชุดที่ 9 ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่ 10 นะคะ 10 เป็นอะไรสีกาญจนานะคะ 1 ต้นนะ แล้วก็จะเป็นลูกไม้ค่ะ อันนี้จะเป็นนางมณีเมขลานะคะอ่ะถัดมาจะเป็นบอนใหม่เขานะคะ เพิงรัตนะนะ ต้นนี้น้องนามว่าเพิงรัตนะนะคะ น้องยังเป็น rare item อยู่นะอ่ะเพิงรัตนะพรรณภาเก็บมาแบ่งบ้างนะคะสักสองสามต้นนี่แหละเอามาแบ่งอ่ะนี่อ่ะเพิงรัตนะนะคะ แบ่งชุดนี้นะ 150 บาทค่ะ ชุดที่ 11 นะคะ 11 เป็นอะไร 11 เป็นเพิงรัตนะนะคะ1ต้น รัตนะลุ่งโลดนะคะ1ต้น แล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ1ต้น ต้นนี้นะคะน้องเป็นบอนกาบนะคะ เทพสายลุงนะคะต้นนี้นะน้องเป็นเทพสายลุงค่ะชุดที่ 11 นะคะ 11 สวยนะ ต้นนี้ค่ะ สวยเหมือนกันนี่ชุดที่ 12 นะคะ 12 เป็นอะไร 12 จะเป็นทองสยามค่ะ สวยแบบนี้เลยนี่หน้าสวยมาก ทองสยามนะคะ ลูกไม้กาบเหลือง เพชรมารินนะคะ1ต้น แล้วก็เป็นราศีตุลราศีตุลก็ต้นโตมากนะคะนี่ราศีตุลก็ต้นโต เอาไปก็อัพกระถางได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะชุดที่ 12 ค่ะ ชุดที่ 13 นะคะ 13 เป็นอะไรเพชรบ้านปทุมนะคะ สวยสวยมากอ่ะนี่เพชรบ้านปทุมสวยๆหนึ่งต้น ต้นนี้สวยมากค่ะ มณีล้อมเพชรยังฉ่ำเลยนี่นะคะ มีเหลืองเข้าด้วยอ่ะนี่ฉ่ำมากๆนะคะอ่ะแล้วก็จะเป็น เทพสายลุงนะคะ อันนี้น้องเป็นเทพสายลุงนะ แล้วก็เป็นปราสาททองค่ะชุดที่ 13 นะคะ ชุดที่ 13 นะ 150 บาทค่ะ ต่อชุดที่ 14 นะคะ 14 เป็นสีกาญจนาโอ้ยหวานมาก แล้วก็ต้นนี้น้องเป็นเพิงรัตนะนะคะ เพิงรัตนะ ต้นนี้น้องก็สวยนะคะ ลูกเพชรบุรี ต้นนี้น้องชื่อว่าลูกเพชรบุรีสวยมากอะ ลูกเพชรบุรี ศิรานักปราชญ์นะคะอ้าวนี่สวย ทั้งหมด 4 ต้นนะคะ ชุดที่ 14 150 บาทค่ะ ชุดนี้ชุดที่ 15 นะคะ 15 เป็นอะไร 15 จะเป็นทองสยามเหมือนกันเนี่ยค่ะ ให้ชมหน้าฉ่ำมาก ทองสยาม ลูกไม้กาบเหลืองค่ะ แล้วก็ปราสาททอง ราศีมีนนะคะ มีนอ่ะนี่ราศีมีน ชุดนี้นะคะ 150 บาทค่ะ มาต่อชุดที่ 16 นะคะอ่ะ16 ชุดที่ 16 จะเป็น 4 ต้น 100 นะคะ ใครชอบ 4 ต้น100นะคะ นี่เลยชุดนี้เลยค่ะ พรรณภาบอกเลยว่าคุ้มนะคะ 4 ต้นร้อยนะอ่ะ ราคาแบบเบาอยู่มาก จะมี พรมณีหนึ่งต้นนะคะ พรมณีราศีตุลแล้วก็ปราสาททอง องค์หญิงทอฝันนะคะ อันนี้คือชุดที่ 16อ่ะชุดที่ 17 นะคะ 17 จะเป็นปราสาททองนะคะ แล้วก็เพชรมาลิน เพชรมาลินก็สวยนะคะเนี่ย4ต้นร้อย แล้วก็จะเป็น อสงไขยค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวหน้าสวยๆแบบนี้เลย พรเจ้าสัวนะคะนี่ อ่ะชุดที่ 18 ค่ะ 18 4ต้นร้อยนะคะอ่ะมา 18 จะมีปราสาททองนะคะ แล้วก็เพชรมาลิน พรมณี แล้วก็ อะไรนะ มนางมณีเมฆลาค่ะ ขอโทษทีอ่ะชุดที่ 19 นะคะ 19 จะเป็น เพชรบ้านปทุมนะคะ แล้วก็ ดารานพรัตน์หน้าหวานค่ะ มีองค์หญิงทอฝันแล้วก็นางมณีเมฆลานะคะชุดที่ 19 ชุด 20 นะคะ ชุดที่ 20 ชุดสุดท้าย 4 ต้นร้อยนะคะ4ต้นร้อยจะเป็น เมืองใหม่แล้วก็ปราสาททอง ต้นนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์แล้วก็พรมณีค่ะ อันนี้คือ4ต้นร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพรรณภาก็มีไม้มาแบ่ง 20 ชุดนะคะ ใครสนใจชุดไหนนะคะ แคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาได้เลย หรือจะโทรมาแจ้งได้เลยนะคะ ว่ารับชุดไหน ชุดที่ 1 กับ 2 นะคะ จะเป็นราคาที่ 300 บาท จะเป็นเกสรภูมิลินเนาะแล้วก็ชุดที่ 3 ถึงชุดที่ 15 นะคะ จะราคา 150 บาท ตามหน้าไม้เลยนะคะพรรณภาแบ่งให้ แล้วก็ชุดที่ 16 นะคะ ถึง 20 จะชุดละ 100 บาท ใครรับต้นไหนนะคะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0898822745 นะคะ เดินทางนะคะเหมาจะรับกี่ต้นกี่ชุดนะคะ กี่ต้นกี่ชุดก็ ค่าส่ง 70 บาทนะคะ ปลายทางก็ 90 บาทเท่านั้นนะคะ รับกี่ชุดก็ได้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ